เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมครับ ArMoK Gaming นะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสับ scope AW นะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เอาละครับสำหรับการสับ scope AW นะครับมันก็ไม่ยากนะครับไม่หลายขั้นตอนนะครับงั้นเราก็ไปชมวิธีการสับ scope กันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรากดซูมกดยิงและกดสับปืนด่วนนะครับ ซูมยิงสับปืนด่วนนะครับแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ซูม ยิงสับปืนด่วนนี่ครับ นี่ครับ เราจะทำแบบช้าๆนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงเอานะครับ นี่ครับช้าๆครับ นี่ครับ เราก็เริ่มฝึกจากช้าๆไปค่อยไปเร็วนะครับ เนี่ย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  เราก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ ถ้าคนดูต้องการให้ผมสอนอะไรนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ งั้นเราลองไปเล่นใน โซนนี้ไหมครับ งั้นเราไปกันเลยครับ อ้าว ทำอะไรกัน
Everything look better with a view. So when you
ทำอะไรกัน
fake your love
อุ๊ยมีคนยิง เอาสับเข้าหัว
Just like my cellular. I won't ever let a shawty come and set me up. Only thing I need to know is you be wet enough. I'm talking slick back, kick back, gun sipping 40s. You can play not another day with a shawty. Mismatch fits that was way before you know me. Got a lot of love, well you better save it for me. We play games of love to avoid the depression. We've been here before and I won't be your bed. Why I was in a month, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.
เอาละครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปจนจบนะฮะ ก่อนที่จะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ